พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดค่ะเดินตั้งไกลนะข้ามมาตั้งแต่ อ่า ทิศตะวันออกอ่างแล้วทิศเหนืออ่าง เดินมาจนถึงน้ำตกเด้อเพิ่งเห็นดอกเดียวเนี่ย โอ้นี่ไงสองดอก แน่ ว่าไม่มีก็มาเจอตรงน้ำตกละอีก โอ้อันนี้ แห้งอะเป็นเสื้อเลย
มันแห้ง
อืมดินแห้งมากจ้า ไม่มีเห็ดดอกเด้อพี่น้อง ถ้าอยากจะมาหาก็ต้องรอฝนตกเด้อแม่ผึ้งอืม แบบว่ามาสำรวจป่ามาสำรวจเฉยๆนะคะ อืม ก็นึกว่าจะมีแหละนึกว่าเขายังออกอยู่เนาะพอดี มีโอกาสมาจ้ะจะไปเอาน้ำมันแต่ ยังไม่ถึงเวลาลูกค้านัดกันเลยแวะเด้อ ไม่ได้ชวนใครมานะคะ แล้วไม่รู้ว่าเห็ดจะได้ไหมเนาะ คุณแม่ทัศนีก็ใจเย็นๆนะคะ ถ้าหนูเก็บได้เยอะๆเดี๋ยวหนูจะ ส่งไปให้จ้า มันไม่มีจริงๆค่ะคุณแม่ช่วงนี้นะคะ หนูก็มาพอได้มา พาเพื่อนๆมาเนาะ พามาเก็บบรรยากาศในป่านะคะ ว่ามี ป่าเขากระโดงบุรีรัมย์นะคะตรงนี้ก็แถวบริเวณลำธารแถวบริเวณน้ำตกนั่นแหละจ้ะ ที่แม่ผึ้ง พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดเผาะนั่นแหละค่ะ เปราะสวยๆนะคะ วันนี้ก็มาเก็บเปราะ เนาะเพราะว่าไม่มีเห็ดจ้ะ เก็บเปราะไปจิ้มกับน้ำพริกนะคะเปราะอ่อนๆเลยนะคะ แต่ถ้าเจอเห็ดก็ โชคดีไป ป่าไม่ค่อยรกนะแต่ถ้ามีเห็ดงอกเราเราก็จะเห็นเลยแหละ อ่ะแถวนี้ จ้ะ ไม่ค่อยรกนะคะ แม่ผึ้งก็กวนบุญส่งเหมือนเดิมแหละ <laughs> พามาแวะหน่อยนะคะเขาจะไปน้ำมันแต่ก็ไปกับเขานั่นแหละ แต่ว่าแม่ผึ้ง ที่จริงเขายังไม่มาหรอกเวลายังไม่ถึงแต่แม่ผึ้งกวนเขามาก่อนเวลา เอาเวลานั้นที่เหลือมาหาเห็ดนะ อืม อืม บอกคำเมรีต่างหาก <laughs> พี่น้องเอ้ยว่าแต่สิบ่มีผู้ใดมาเก็บเห็ด ยังมีอยู่ เห็ดก็บ่งอกหรอกจ้า นึกว่าสิบ้าแต่แม่ผึ้ง <laughs> ก็ยังมีคนมาอยู่ มื้อนี้ก็ เสนอตอนเก็บเปราะนะคะ เพราะว่าบ่มีเห็ดเลยจ้ะเห็ดได้อยู่ดอกเดียวเด้อ อ่ะก็อย่าเบื่อกันเนาะ พามาเก็บ เปราะจ้า <laughs> เปราะหลายเด้อแถวนี้ คนหลายคนอยู่นะเสียงพูดแซวอยู่ แม่พึ่งก็จะเดินเรื่อยๆแหละเก็บเปราะมองดูเห็ดถ้าไม่มีก็ออกนะคะ ก็ไปน้ำมันเนาะ ก็จะพาเพื่อนๆมา เข้าป่านะคะ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งแหละ <laughs> มีโอกาสมาก็มา นู่นคนเต็มเลย นี่ก็เป็นป่าใกล้ๆอ่างเก็บน้ำเนาะยังไม่ไกลนะ ยังไม่ไกล แต่ไม่เพิ่งเดินออกมาจากทิศตะวันออกแค่นั้นเอง โอ้มีเห็ดน้ำหมาก ดอกน้อยๆคือหน่อยแทะ กำลัง กำลังออกน้อยๆเนี่ยเขาเห็ดปลานี่มีเห็ดด้วยนี่ ถ้ามีเห็ดน้ำหมากออกอะ เมื่อกี้ก็เจอพี่ๆคนหมู่บ้านเดียวกันเนาะ แกก็มาเก็บเหมือนกันค่ะ มาเก็บผักเปราะ เห็ดช่วงนี้ไม่มีนะถ้าคนที่จะมาเก็บเห็ดก็คือรู้อยู่แล้วล่ะว่าเห็ดไม่มีเนาะฝนไม่ตกนะคะ แต่ก็มาเก็บผัก แม่ค้าก็มาเก็บขายเนาะเหมือนน้องแหวนนะคะ ช่องแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกน้องแหวนก็มาเก็บเปราะไปขายเพราะ แกเปิดแผงขายของที่ตลาดเนาะขายผัก แต่แม่พึ่งไม่ได้ขายของตลาดเด้อแม่พึ่งก็ ทำน้ำมันเย็บผ้า ถ้ามาเก็บเห็ดก็คือเก็บไปกินจ้ะไม่เคยได้เก็บขายหรอกแม่พึ่งนะ เก็บแกง กินเองแบ่ง ญาติพี่น้องกินแค่นั้นเนาะ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าแม่พึ่งจะหาวัตถุดิบเอง อ่าทำกับข้าวลงช่องลงคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ อืม ของธรรมชาติเราก็หาเองได้ ไปไปทุ่งนา ก็รบกวนบุญส่งอีกแล้ววันนี้ ไปจะได้บุญส่ง <laughs> เจ้าลำคาญคอยบอกคอยพาเจ้าเก็บเห็ดดูหลาย
ธรรมชาติ
อืม ไป แม่พึ่งก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะไปรับน้ำมันเลย กำลังจะเข้าเมืองนะคะ ได้เปราะมาแค่นี้เนาะไม่ได้เก็บเยอะเก็บแค่พอกินนะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บขายนะคะ ถ้าอยากกินก็ค่อยมาเก็บใหม่อยู่ใกล้ๆบ้านเอง นะ รถเยอะมากวันเสาร์ คลิปนี้แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ